สวัสดีครับเด้อครับ วันนี้ก็จะพาไปเบิ่งสวนของคุณแม่ดารานะครับ ไปเบิ่งก่อนว่าจักมันฮกหรือมีฮกครับ นี่ก็ทางหิมคันห้วยเลิกครับ ต้องผ่านหยังผ่านป่าก่อนครับ ทางย่างก็จะฮกแน่ครับ มีได้ตัดมันครับ เจ้าของสวนก็เหิงๆมาเบิ่งเทื่อนึงครับ มาจอบ ปกติก็ไม่ค่อยได้เวลาครับ ส่วนมากก็อยู่แต่อยู่ไฮ่อยู่นาครับ ช่วงนี้มันช่วงปลูกข้าวนะครับ จะไม่ค่อยได้มาสวนกะด้อครับ เหิงๆมาเทื่อนึงครับ ทางผ่านก็เลยฮกแน่ แล้วข้าวแล้วน้ำก็จะว่า มองอันนี้ก็น่าจะแปนหื้นอยู่ครับ ถ้าเพิ่นได้มาได้เผลอมาทางครับ ช่วงนี้ก็จะฮกแน่ครับ ไอ้ที่เห็นไกลๆนี่ก็กล้วยเพื่อนบ้านนะครับ แม่นกล้วยเจ้าของครับ มันเขาเขียวงามอยู่ครับ สวนเจ้าของจักเป็นแนวเลยครับ มีแต่คอยดูแลขึ้นแล้วมีงามกะด้อครับ นี่ก็ป่าไม้ไลครับ ตามริมทางครับ เป็นป่าไม้ไล หน่อไม้หน่อเผอก็พอหากินได้อยู่ครับ มันอยู่ในสวนเจ้าของครับ นี่ก็ไม้โฮะก็เอามาปลูกครับ นี่ก็กำลังใหญ่ครับ อันนี้ก็มะหามก็เป็นมะหามเปรี้ยวครับ มาปลูกคั่นสระห้วยเลิกครับ เพื่อมันเวลาไปออกผลออกเผอก็เป็นมะหามส้มเขาสามารถแกะหายได้อยู่ครับ โลเดี๋ยวนี้ก็แพงแล้ว เพราะมีค่อยได้ผู้เอ็ดกะด้อครับ ต้นมะหามส้ม ผลมันครับ มะมันครับ แกะโลนึงก็หลาย 20 บาท 20 บาทหรือ 30 เดี๋ยวนี้น่าจะแพงขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับ เพราะคนเอ็ดน้อยแล้วตอนนี้ครับ เพื่ออนาคตครับ เป็นอาชีพเสริมครับ ก็มีเกิน 5-6 ปีก็น่าจะได้ผลแล้วครับ แม้เพิ่นปลูกไว้น่าจะ 10 กว่าต้นครับ หิมสระ อันนี้ก็ห้วยเลิกครับ ก็เสียดายอยู่มัน มองไอ้ ขั้นไอ้กั้นฝายมันพังครับเพราะน้ำมันมาหลายครับ เพราะน้ำมันนี่ก็ไหลมาแต่ภูเขาเนาะ แล้วทีนี้ไอ้ขั้นเป็นขั้นดินเนาะ ท่อมันอาจจะน้อยมั้งในการระบายครับ มันก็เลยรับน้ำหลายไม่ได้ครับ ถ้าไอ้มันสามารถไอ้ ขั้นน้ำไอ้ตรงนั้นถ้าสามารถไอ้เพื่อมันนี่เพื่อมันเสพัง น่าจะกักเก็บน้ำได้หลายอยู่ครับ เพราะตามโครงการเนี่ยเห็นว่า หนองน้ำอันนี้ มันสามารถ พื้นที่ประมาณ 5 ไร่ครับ แนวเอ็กเกษตรยามแล้งก็น่าจะโอ้ได้ ผู้หันผู้นี้เป็นประโยชน์อยู่ครับ นี่ก็กล้วยเขาไอ้ เพื่อนบ้านครับของเขาปลูกหลายครับงามอยู่ครับ ทีนี้ของโซนเจ้าของ กำลังมาฮอดด้วยครับ ก็มีงามแล้วมันปลูกหลายปีนะครับ มันโซ้ยนะครับแนวกล้วยคือกัน อันนี้ก็เป็นโซนผสมผสานครับเพิ่นก็ที่จริงเพิ่นปลูกมา ได้ 5 ปีนะมั้งครับ ที่เอ็ดมานี่ครับ แต่ก็อาจจะคือว่าละกล้วยที่จริงก็มันกินหลายรุ่นละอันนี้มัน ปลายมันครับ แต่โซนมันก็ได้ฮอดไม้พะยุงครับไม้พะยุงไม้สักกับที่เอามาปลูก นี่ก็มีได้ต้นมะม่วง หลายอย่างอยู่ครับ ปลูกไอ้ชนิดละต้นสองต้นครับ ต้นเงาะ ก็ได้อยู่ครับต้นมะพร้าวก็ ปลูกไปนะครับอาจจะเบิ่งขึ้นแล้วมีงามก็ได้ เพราะมันยามฝนไม่ค่อยมาดูแลก็ได้นะครับ มันก็ได้พวกหน่อห้าหน่อเผือ เพิ่นว่างๆเพิ่นแล้วเพิ่นมาตัดหญ้าอยู่ครับคือมันแปลนกว่าเก่า กล้วยก็มีค่อยงามนะครับ มันเป็นปลายแล้วมันหลายปีแล้วครับ อันนี้ก็มะขิดครับ มันก็กินหลายรุ่นแล้วครับ มันก็น่าจะมีงาม กล้วยก็มันปลายมันละ มันก็มีจะงามครับ แต่ก็พอกินได้อยู่ครับ ไว้กิน มีได้หายครับ นี่ก็ปลูกมะหามหวาน มะส้มโอ เพิ่นก็ได้อยู่ครับ อย่างละชนิดสองชนิดละสองสามต้นครับ อันนี้ก็ต้นมะม่วงครับ อันนี้ก็ได้กิน 2-3 ปีแล้ว มะม่วงพวกเขียวเสวยครับ น้ำดอกไม้เพิ่นครับ ฮิมสวนก็เป็นหน่อไม้ไร่ครับ กอหน่อไม้ไร่ทั้งหมด นี่ก็เป็นต้นมังคุดครับ อาจจะมีงามก็ได้ ก็เจอปุ๋ยเผื่อก็เจ้าว่าอันนั้นเฮออยู่มั้งครับ ได้ผลครับ อันนี้ก็หน่อห้าครับ ก็มีพวกหวายครับ พวกหวาย ตะไคร้ครับ ที่ปลูกไว้ ก็ส่วนมากก็อันเลือกปลูกได้ก็พอได้กินครับ ไม่ได้ซื้อครับ ของใช้ในครัวเรือนครับ อันนี้ก็บางคนอาจจะมีจักก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นต้นแขมครับ ดอกมันน่ะเขาเอามาเอ็ดไม้กวาดครับ อันนี้และต้นนี้นะครับ ที่ว่าเขาดอกมัน เขาเอามาเอ็ดไม้กวาดครับ ช่วงนี้ก็ยังมีเป็นดอกครับ แต่กะปุก็มีหลายครับ งามอยู่เด้อครับ ต้นแขม อันนี้ก็หวาย ก็โซนหวายก็มีหลายครับ แต่ก็ปลูกไว้กินพอกินครับ มีได้ซื้อหวายก็ เหลือปลูกได้ก็ปลูกครับ ฮิมสวนก็ปลูกไม้สักไว้ครับ เพื่อเอ็ดบ้านเอ็ดเผือครับ อนาคต เอาไว้ให้ลูกหลานครับ นี่ก็จะพามาเบิ่งต้นผักหวานครับ อันนี้ก็มันขึ้นตามธรรมชาติครับผักหวาน อยู่ด้านหน้า มีได้ปลูกครับ มันขึ้นเองครับ นี่ครับ ต้นผักหวาน เกิดเองตามธรรมชาติครับ เพราะ อยู่หน้ามันตีนเขานะครับ ในแถวนี้ก็เลยได้ต้นผักหวานพร้อมครับ พุ้นละยามแล้งครับ เดือน 3 เดือน 4 ครับ มันยังอ้อยอดอ้อเผอครับ ช่วงนี้ก็ มันจะมีได้ยอดได้เผอครับ ยามแล้งพุ้นละครับ ยังอ้อยอดครับ โซนก็จะฮกเนี่ยครับ ยังไม่ได้ตัดครับ ว่างๆก็ว่าเรามาตัดอยู่ครับ อันนี้ก็หวายครับ พอได้แกงครับ ก็มีงามก็ได้ครับ ข้างหลังก็เป็นภูเขาครับ ติดภูเขาครับ บรรยากาศบ้านนอกก็แนวนี้นะครับ อยู่กับธรรมชาติครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ